อ่ะ ลูกค้าสั่งทำสีครับ สีเดิมๆ ดูครับ ปวดหัวเลย แม่บ้านอยากได้สวยๆ ครับ แค่นี้ยังสวยไม่พอ ฮะ เนี่ยสีเดิมๆ เขานะ สีเดิมๆ เลย สีเครื่องก็ให้ทำนะครับ โอ้ย เสียดายเลยครับ นี่ดูครับ รถคันนี้ประเก็นเดิมด้วยครับ เสียของเลย ดูฝาข้าง โอ้ น้ำตาจิไหล สีสวยขนาดนี้ เนี่ย สีสวยๆ เดิมๆ ไม่ถูกใจแม่บ้าน <laughs> ผมน้ำตาจะไหล แบบไหนครับที่เรียกว่าสวย ตามใจครับ ขัดไม่ว่ากัน หายากแล้วนะครับ สภาพนี้ ท้ายครับ โอ้ อ่ะ ตามใจครับผม อยากได้เดี๋ยวจัดให้ โอเคครับ L1 18 ครับ ตามสั่ง จัดให้เนียนๆ ครับ ให้ชมฮะ ถอดทุกชิ้นครับ ชิ้นไหนถอดได้เราถอดให้หมด โอเค ตอนประกอบเดี๋ยวส่งให้ดูอีกทีครับผม เสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ กับคูโบต้า L1 18 ครับ ตัวนี้ที่ว่าลูกค้าสั่งให้ทำสีทั้งคันนะฮะ งานสีแล้วเสร็จไปแล้ว ให้ชมฮะ พาชมงานสี นะฮะ งานสีเรา เงาๆ นะฮะ งานสีทำอย่างดีนะครับ เก็บอย่างดี ทำตามใจลูกค้าครับ อยากได้สีใหม่จัดให้ สวยๆ รับประกันความสวยครับผม โอเค ออกมาแล้วต้องสวยแน่นอน สำหรับท่านใดสนใจรถไถนะฮะ มือสอง เก่าบ้านเก่าญี่ปุ่น โทรสอบถามได้ครับ นุรถไถมือสองฮะ 0822388443 ครับ 0822388443 ครับ นุรถไถมือสองฮะ โอเคครับ